โอเคก็ต่อจากคลิปเมื่อกี้ที่โคตร lag lag เหี้ย lag มากๆ lag โคตรโคตร lag ควายควายโอเค แล้วอาจจะผมจะมา
อย่าหาเล่น เพราะฉะนั้นถ้าคอมหรือว่าโทรศัพท์มึงไม่ดีพอ เพราะฉะนั้นอย่าหาเล่นไอ้เหี้ยถ้ามึงไม่อยากแหลกตายแล้วแหลกออสการ์อย่างนี้
เขาไม่ดีพอ มามามา
Adios
อย่าเพิ่งโอเคมึง adios แล้วเหรอ bye bye
มาแล้วยังไม่ไปจริงเหรอไอ้เหี้ย
เอ้ามึงจะพูดทำไมอะโอเคโอเคมาผมจะเข้ารูปภาพ plane ก่อนนะคือ ผมจะมาแสดงแผนผังว่าต้องวาง tower ไงมานี่แอป plane ไหนวะ
บอกว่าแผนผังมึงจะดีนะ
แผนก็แผนผังที่เราวางอ่ะห่วย
อ๋อคือว่าจะว่าตาม
อ้าเจ็บโอเค
เราจะเกาะกลุ่มกันเพื่อมาวางแผนว่าเขาจะผ่านยังไง
โอเคอันดับแรกเปิดฟอนโดเปิดโฟลเดอร์ไม่ใช่ฟอนโดไอ้เหี้ย
เหี้ยกูไปเล่นแบบอื่นลอยดีกว่าเฮ้ย
ไม่เล่นแบบอื่นแล้วเถอะไอ้เหี้ย
มันแหลกจนแบบ
lag lag
กูไม่เคยเล่นแบบอะไรแหลกขนาดนี้มาก่อน
ไอ้เหี้ยมัน lag มัน lag กว่า island
TDS ไม่งเล่นกว่าเกมเนี่ย
มัน lag มัน lag มัน lag กว่า island อีกไอ้เหี้ย
เออ คือแบบกูสาบานตามตรงเลยนะ TDS อ่ะ ไหนจอมึงบอกว่าแม่งลื่นกว่า TDS วะกูรู้สึกว่ามันแหลกกว่าตั้ง10เท่าอ่ะ
โอเคขอไปก็กด copy ก่อนนะผมจะ
ไอ้คือลื่นของเขาใช่ไหม
ลื่นลื่นในความหมายเขาคือ lag นั่นแหละเอ้ยไอ้เหี้ยน้ำเมาส์อยู่ไหนวะ Ctrl V อ่ะนี่
โมรีเวอร์เนี่ย
อ่ะ อันนี้คือแผนผังของแบบนะ ดูดีๆด้วย โอเค ตอนนี้บอสคารามิตี้แม่งมาแล้วนี่หว่า โอเค โอเค ผมจะเอาเป็นดินสอขอเทปแป๊บนึง ยังไม่เข้มพอว่ะ push โอเค ประมาณเนี้ยจะใช้เป็นสีสี
สำรวจเกม
โอเค
สำรวจเกมลง
โอเค ทดสอบ โอเค ทดสอบ โอเค ได้ <laughs> โอเค โอเคเขาว่า KUI ขวยแป๊บนึง เดี๋ยวมา เออช่างมัน
นี่เหรอ
เออ
Fire in the hole.
โอเคผมกลับมาแล้ว โอเคแล้วก็ประมาณว่าก็
Epic
แป๊บแล้ว โอเคตรงนี้จะเป็น Golden Juggernaut นะตรงนี้จะให้วางเป็น Golden Juggernaut นี่คือสูตรลับในการผ่านะ แล้วก็สีที่ตรงนี้ เนี่ย แล้วเนี่ยเป็น warship วางเท่าไหร่ก็วางไปนะวางเท่าไหร่ที่ได้ ส่วน
เอามาคือแบบมากับมันพื้นที่เต็มอ่ะ
โอเคแป๊บนึง
คือถ้าเล่นทั้งแบบอาจจะวาง
แม่แป๊บนึงแป๊บนึงแม่ผมเรียกแป๊บนึง
warship ยากกว่า ชอบชอบชอบโอเค วันนี้เดี๋ยวชอบที่ผมจะมาอธิบายนะครับ คือ อย่างแรกนะครับคือ ถ้าคุณนั้น อ๋อแล้วก็ผมจะมาบอกสูตรลับในการผ่าน Epic Predator ด้วยก็คือ การที่คุณอยากผ่าน Epic Predator นะ คุณอาจจะต้องมี Healing Factor Tower โดยวิธีการใช้ก็คือ ให้วางใส่ Tower จาก Golden Juggernaut ตอนที่ Epic Predator นั้นเสก Predator มันทั้งหมด300 ล้านตัว มันไม่ถึง300 ล้านตัวหรอก นั่นแหละคือวิธีที่ดีที่สุด
โอเคกลับมาแล้ว
ค่อยๆเสกอย่าเสกเยอะเกินไป
โอเคขอเอาเมื่อกี้ผมขอโทษด้วยนะที่ไปนี้แล้วก็ เนี่ยแล้วก็ตรงนี้
เมื่อกี้กูมั่วสูตรลับไปอ่ะ
จ้างมาเถอะ จ้างมาเถอะ แล้วก็วางตรงนี้ไปเนี่ยตามแผนผังเนี่ย
เอาจะไม่ใช่สูตรลับหรอก
ไม่ทำไว้ให้เขา save picture ไว้แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Grenadier ตรงนี้ด้วย
เราจะมาถึงก็คือตอนผ่าน Epic Predator ไว้นั่นแหละเราแนะนำ
แล้วตรงนี้ที่มันขาดหายหาย barrack เนี่ยตรงนี้ barrack ผมวงไว้ก่อน แล้วสีแดงๆตรงนี้
ถ้าถามว่าจะเอาไปไหมก็ เอาไปแหลกไปได้
armored เนี่ย จะ
แต่ว่าสายล่างสุด
ส่วนตรงนี้ที่มันเป็น turret ขีดทิ้งขีดทิ้งเอาเป็น rail rail เนี่ยตรงนี้มันเป็น turret อะ ขีดทิ้งขีดทิ้งเป็น rail นะ แต่ถ้าอยากวาง turret
ไม่ต้องวางตัวเลยครับมันกาก
ก็ ตามสูตรได้แหละ และตรงข้างหน้าฐานก็จะเป็นมันถ้ามันโดนมันไม่ใช่โดนลบไปหรอกนะเป็น Toxicnator ก็ได้นะเป็น Toxicnator เนี่ยตรงเนี้ย และอีกอย่างอุปกรณ์คือคุณต้องมีโดรน เนี่ยคุณต้องมีโดรนนะแล้วก็พวก AC แล้วก็ได้ถ้าคุณอยากเอามา cash เงิน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ healing เนี่ย healing ตรงเนี้ย up เอามาเนี่ย heal buff พวก Juggernaut นี้เนี่ย เนี่ยประมาณนี้นะ
ผมคิดว่านะคนที่จะมาดูคลิปเราส่วนใหญ่เขาน่าจะดูใช้คลิปมากกว่า
ประมาณนี้ก็ขอขอบคุณที่มาเข้ามาดูแล้วก็ ช่อง Roblox gamer ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ5 นาที